ทุกหัวอกผสกไทยไหวผวา ทั้งแผ่นดินรินน้ำตาฟ้าร่ำไห้ แดดรอนรอนทินกรจะลาไกล รวดร้าวใจราววูบดับกับระวี เจ็ดสิบปีครองพไทยครองใจราช เจ็ดสิบปีมิ่งขวัญชาติราชธรรมนำสุขศรี จารึกไว้ใต้ร่มฟ้าพระบารมี ว่าวันนี้ทุกรวมไทยเป็นใจเดียว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนันทกาวรวณิชชานันท์ค่ะ คุณผู้ชมคะ เพราะอาชีพเกษตรกรรมนะคะเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติค่ะ ที่ยังชีพให้ประชาชนจำนวนมาก มีกิน มีอยู่ แล้วก็มีหลักแหล่งในการประกอบอาชีพอย่างมั่นคงค่ะ ทางด้านคนบันเทิงอย่างบอย พิษณุนะคะ จึงน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เรียนรู้การทำอาชีพเกษตรกรรมมานานกว่า สี่ ปี พร้อมทั้งเรียนรู้การทำไร่ทำนา ยึดตามรอยพระราชดำริของในหลวงแบบเกษตรพอเพียงค่ะ
หลังได้ซึมซับการทำอาชีพเกษตรกรผ่านโครงการพลังคนสร้างสรรค์โลก รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินมานานถึง สี่ ปี ทำให้นักร้องหนุ่มบอย พิษณุยอมรับจากหัวใจว่า นอกจากตนจะได้เรียนรู้และลงมือทำทุกอย่างแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นแบบอย่างเพราะพระองค์ทรงห่วงใยทั้งเรื่องการจัดการด้านดิน น้ำและป่า ทำให้ได้ทราบว่าทุกสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงสร้างไว้ ล้วนส่งผลลัพธ์และมีคุณอนันต์ต่อพระสงฆ์นิกรทั้งสิ้น สิ่งนี้จึงทำให้บอย พิษณุเล็งเห็นถึงความสำคัญด้านเกษตรกรรม และอยากเจริญรอยตามพ่อหลวง ด้วยการตัดสินใจซื้อที่ดินจำนวน สาม ไร่ที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อทำเกษตรกรรมอย่างจริงจัง พร้อมวางรากฐานทำให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับคนรุ่นหลังต่อไป
เราได้เห็นผลประผลประโยชน์ที่คนไทยจะได้รับ เราได้เห็นสิ่งใหม่ๆ ที่เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันมหัศจรรย์มากทั้งๆที่เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านบวกกับทฤษฎีใหม่ๆ ที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นหลักสูตรนะไปทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยแหละขึ้นมาให้ชาวเกษตรกรหรือชาวนาแถวนั้นได้เห็น ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วผลมันจะได้อะไร อันนี้เข้าปีที่สองแล้วฮะก็จากเป็นทุ่งนาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยฮะ ก็ เราก็ไปขุดหนองน้ำแล้วตอนนี้เราก็ไปปลูกต้นไม้ เราไปปลูกต้นยางนามะฮอกกานี เราไปปลูกกล้วย เราไปปลูกมะม่วง เราไปปลูกพันไม้ เรา มันมีตั้งแต่ไม้ระดับพื้นดินคลุมดิน ลงไปถึงไม้ระดับกลางก็เป็นพวกผลไม้มะม่วงมะม่วงอะไรพวกนี้ฮะจนยางนาก็เป็น แล้วพอสี่ห้าปีเนี่ยที่ตรงนี้จะอุดมสมบูรณ์มาก มันจะกลายเป็นแบบว่าเราไม่จำเป็นต้องรอผลผลิตจากข้าวอย่างเดียว ที่ของเราอ่ะเรายังเลี้ยงปลา เอามากินได้วันโตเอาไปขายได้เราที่ของเรายังสามารถไปปลูกผักได้พืชผักสวนครัวเราเก็บขายได้เย็นขายได้เช้าขายได้มันสร้างรายได้ให้กับเราอ่ะบางทีการที่ทำอะไรหลากหลายแบบนี้ มันอาจจะรอด มากกว่าการทำแค่ปลูกข้าวอย่างเดียวก็ได้นี่ก็คือเป็นเป็นทฤษฎีของพ่อหลวงของเราที่พระองค์ท่านสอนมาตลอดและมีโอกาสได้ลงไปทำแล้วก็ รู้สึกว่า มันต้องบอกต่อ มันต้องทำต่อ
นักร้องคนเก่งยังเผยอีกว่าสิ่งที่ตนตั้งใจทำนั้นขอสัญญาจะทำอย่างต่อเนื่องและใช้อาชีพดารานักแสดงเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนได้เรียนรู้การทำเกษตรกรรมอย่างจริงจังต่อไป
การแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีของเหล่าศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยยังคงถ่ายทอดผ่านบทเพลงอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดกับเพลงที่มีเนื้อหาลึกซึ้งผ่านการแต่งของนักร้องนักแสดงมากความสามารถกอล์ฟ เบญจพลค่ะที่รวบรวมเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงมาร่วมถ่ายทอดกับบทเพลงที่มีชื่อว่าพ่อจะอยู่ในใจเสมอค่ะ
นี่คือบทเพลงที่กลั่นมาจากหัวใจกอล์ฟ เบญจพลซึ่งขอเป็นหนึ่งในประสบนิกรไทยร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยการแต่งเพลงพ่อจะอยู่ในใจเสมอตามแนวทางที่ตนเองถนัดพร้อมชวนเพื่อนศิลปินมาถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงนี้ทั้งน็อตวรฤทธิ์เพชรกรุณพลแพนเค้กเขมนิจทีนสราวุธโบวี่อัธมาและอีกมากมาย
ไม่ได้เคยมีโอกาสที่จะ ไปถวายรับเสด็จท่าน ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยไม่เคยไปทำเลย นะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกไม่ดีว่าทำไมทำไมเกิดมาครั้งหนึ่งพ่อทำให้เราเยอะขนาดนี้เราไม่เคย ตั้งใจไปรับเสด็จท่านเลยวะ อันนี้ภาษาชาวบ้านนะฮะ ครั้งเดียวที่ไปรับท่านคือวันที่วันที่ท่านสวรรคต แล้วก็ไป ไปส่ง ไปรับ เสด็จพระบรมศพ ซึ่งเอาจริงเนี่ยมัน มันสะเทือนใจแล้วมันก็เจ็บปวดมาก มันเป็นเวลาที่ที่เราน่าน่าน่าจะทำเพื่อเพื่อพ่อคนหนึ่งได้ ก็เลยเลือกที่จะแต่งเพลงอันนี้ออกมา เอาจริงมาเป็นความทุกข์ใจที่เขียนออกมานะ เพราะว่าคือเราเราเราไม่อยากให้วันนี้เกิดขึ้นกับประเทศไทยเรานะ ผมเขียนเนี่ยเหมือนผมเขียนให้พ่อนะ ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ เอ่ออยากจะสื่อว่าเราเขียนให้พระราชาหรือพระมหากษัตริย์นะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่า ไม่อาจเอื้อมที่จะทำได้ขนาดนั้นนะครับเพราะผมมองว่าพระองค์ก็เป็นพ่อผมเหมือนกัน แล้วก็หลายๆคนก็มองว่าพระองค์เป็นพ่ออยู่แล้ว นะฮะ ก็ตั้งใจจะให้เนื้อหาออกมาพูดถึงพ่อว่า พ่อเหนื่อยพวกเรามาเยอะ จากนี้ไปพ่อก็ ก็ไม่ได้หายไปไหนละนะครับพ่อก็จะอยู่ในใจของเราตลอดไป
ด้านทีนสราวุธที่แม้จะไม่เคยได้รับเสด็จหรือถวายงานใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็เผยว่าหัวใจสลายเหมือนคนไทยทุกคนกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ พร้อมเผยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้ร่วมโครงการในพระราชดำริ โครงการยามหมู่บ้านตามแนวตะเข็บชายแดน จังหวัดเชียงราย ซึ่งเมื่อได้ลงพื้นที่จริงก็ยิ่งซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนทั่วทุกหย่อมหญ้า
ซึ่งเชื่อไหมครับว่าชาวเขาเนี่ยก็ทำตามกัน เพราะว่าชาวเขามองว่าพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยเป็นแผ่นดินไทย เป็นแผ่นดินของพระองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ยอมทำตามทำตามแบบไม่มีข้อแม้เลย และเชื่อไหมครับว่า พอมันเกิดก็เลยนะมีการขนยา มีการทำไม่ดีอย่างเงี้ย ชาวบ้านก็จะรู้ก่อน แล้วค่อยมาบอกกับทางทางการ ทางการก็เข้าไปจัดการ นี่เป็นพระราชดำริที่แบบง่ายๆของพระองค์ท่านเท่านั้นเองทำให้แบบบ้านเรามันก็มีความสุข ทุกพื้นที่ ดินอากาศ แม่น้ำพระองค์ท่านอยู่ในทุกๆจุดเลยจริงๆ สู้ต่อไปนะครับผมนะครับ ผมเชื่อว่าพระองค์ท่านคงไม่อยากให้ประเทศชาติของเรา อยู่ในภาวะเศร้าโศกแบบนี้นานนักสักเท่าไหร่นะครับ พระองค์ท่านอยากจะให้ประเทศไทย อยากให้คนไทยเนี่ย เดินหน้ากันต่อ ผมเชื่ออย่างนั้น
ขณะที่เพชรกรุณพลนอกจากจะมาร่วมร้องเพลงแล้ว ยังเผยว่ามีโอกาสได้ไปต่อแถวเข้าคิวถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังแล้ว หลังจากที่ครั้งแรกไปต่อคิวในช่วงเย็น แต่ปรากฏว่ากว่าจะถึงคิวก็หมดเวลา เช้าวันรุ่งขึ้นจึงไปอีกครั้ง ซึ่งแม้จะรอนานหลายชั่วโมงท่ามกลางอากาศร้อน แต่ก็ไม่หวั่น เพราะเทียบไม่ได้กับที่พ่อหลวงของแผ่นดิน ทรงงานหนักเพื่อปวงชนชาวไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปี และถ้ามีโอกาสตนก็จะหาเวลาเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพอีกครั้งอย่างแน่นอน
เช่นเดียวกับอีกหนึ่งกอล์ฟนะคะ คุณพ่อฮิปฮอปร่างอวบกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ค่ะ ก็ไม่พลาดโชว์ฝีมือการแต่งเพลงนะคะ พร้อมถ่ายทอดเพลงนี้ร่วมกับคิวสุวีระค่ะ กับบทเพลงที่มีเนื้อหาสุดกินใจนะคะ ที่บอกเล่าถึงห้วงเวลาแห่งความวิปโยคของประสบนิกรชาวไทย พร้อมทั้งให้กำลังใจคนไทยนะคะ เดินหน้าทำความดี ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ต่อไปค่ะ
เปล่งแสงไม่มีสักวันที่จะมาทำงานช้ารถของพระอาทิตย์ที่เอาคุณธรรมเจ็ดข้อมาแทแรงมายังวิ่งทำงานยังเร่งทะยานยังไม่เคยคิดเหนื่อยล้าเมื่อฉันเห็นแดดจ้าฉันคิดถึงพระบารมีที่ส่องนำทางชาวไทยมาตลอดเจ็ดสิบปีพ่ออยู่บนฟ้าแต่ พ่อก็รักเราอยู่ดีมันแสงแดดเช้านี้ที่ยังอบอุ่นอยู่ทุกนาทีก้มกราบทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยก่อนจะตั้งปณิธานด้วยความรักอาลัยจะเอาคำสอนพ่อเป็นดังแสงนำไปให้ใจพ้นผ่านความมืดมิดในค่ำคืนยาวไกล
นี่คือเพลงพลังแสงอาทิตย์ที่นักร้องร่างใหญ่ณัฐวุฒิศรีหมอกหรือกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ร้อยเรียงขึ้นเมื่อได้เห็นแสงแรกที่ดูอบอุ่นในเช้าวันที่ สิบสี่ ตุลาคมหลังจากที่คนไทยทั้งประเทศต้องผ่านราตรีแห่งความวิปโยคด้วยคราบน้ำตา โดยได้นักร้องเสียงดีคิวสุวีระมาร่วมถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงและยังได้รับความร่วมมือจากทีมงานเบื้องหลังที่มีหัวใจรักในหลวงเช่นเดียวกัน
ตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกว่า เออเศร้าขนาดนี้ก็ตอนเช้าก็ยังสวยนะถึงแม้ถึงแม้จะเศร้าอย่างนี้ เราก็เลยเราก็เลยคิดคิดว่าเหมือนพระองค์ปลอบปลอบ ปลอบเราอยู่เหมือนพระองค์ให้คำปลอบใจนี้มาอยู่ เหมือนพระองค์บอกบอกเราว่าชาวไทยแม้แม้จะผ่านค่ำคืนที่เจ็บที่หนักหนาแค่ไหนเนี่ย รุ่งเช้าก็ยังมาเสมอ เราก็เลยเราก็เลยคิดถึงพระราชดำรัสคำสอนก็คงเหมือนพระอาทิตย์ ที่ที่ถึงถึงแม้พระองค์จะอยู่บนฟ้าแต่ว่า ถ้าเกิดว่านำพระราชดำรัสคำสอนเนี่ย เอามาใช้เป็นแสงนำทางชีวิตเนี่ย พ่อก็จะอยู่กับเราตลอดไปในในยะหนึ่งเราก็เราก็รู้สึกว่าท่านเหมือนพลังแสงอาทิตย์เหมือนกันคือ ไม่ว่าจะเป็นเพลงยามเย็น เพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นหรือเพลงใกล้รุ่งเอง มักจะเกี่ยวข้องกับแสงแสงอาทิตย์อยู่เสมอคือยามเย็นเนี่ยพระอาทิตย์ตกไปแต่เดี๋ยวใกล้รุ่งพระอาทิตย์ก็จะกลับมาใหม่แล้วเราก็รู้สึกว่า พระองค์เหมือนพระอาทิตย์ตรงที่ ส่องนำทางเรา ทุกเช้าทุกวันทรงงานหนักทุกวันพระอาทิตย์ไม่เคยมีวันหยุด พระอาทิตย์ไม่เลือกที่รักมากที่ชังพระอาทิตย์ส่อง ให้เห็นเราเท่าๆกันแม้ว่าจะเป็นชั้นวรรณะไหนบรรดาศักดิ์ไหน พระอาทิตย์ก็ส่องเราเท่ากันเราก็รู้สึกว่าตอนเราทำเพลงนี้ก็เหมือนเราได้รับพลังไปด้วย คือเขียนเพื่อเตือนสติตัวเองไปด้วย
ดวงอาทิตย์ยังขึ้นและลงไม่เคยผิดกาลและยังส่องแสงเพื่อชี้ทางไม่เคยจางหายไป
กอล์ฟใช้เวลาในการตกตะกอนเพลงพลังแสงอาทิตย์หนึ่งวันเต็มๆ ทั้งกลั่นกรองและบรรจงเลือกถ้อยคำที่กินใจลึกซึ้ง เพื่อให้สมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงงานไม่ผิดกับแสงสุริยาทรงให้เห็นความพอเพียงบนมัชฌิมาปฏิปทาทรงนำทุกชั้นชนไม่เลือกวรรณะและศักดินาทรงพระทั่วทั้งองค์ให้เราปิดทองหลังองค์พระปฏิมาคือพระขัตติยาผู้ทรงงานหนักดังทินกรให้ความอบอุ่นแผ่แสนไพศาลในใจเดือดหนาวของราษฎรให้เห็นทิศทางแล้วใช้ความเพียรแบกว่ายด้วยใจไม่สั่นไม่คลอนเหมือนพระมห หาชนกผู้ไหวอนบสู่ฝั่งมิถิลานคร
จริงๆแล้วจริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นในในเพลงแรปก็อาจจะแปลกนะแต่ว่าแต่ว่าในในภาษากวีภาษาเขียนอย่างเงี้ยคำเหล่านี้คำเหล่านี้อยู่ในอยู่ในกวีอยู่แล้ว อยู่ในอยู่ในบทกวีอยู่ในกลอนอะไรอย่างเงี้ยของไทย มานานมากเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ได้แปลกอะไรครับสิ่งที่จะต้องระวังนะครับคือคือระวังระวัง การเปรียบเทียบระวังการใช้ภาษาใส่หัวใจลงไปเต็มร้อยแล้วก็ใส่ความตั้งใจ ใส่ ใส่ความรักด้วย ใส่ใส่ความรักใส่ความคิดถึงใส่ความอาลัยพระองค์ท่าน ลงไปแล้วก็ พยายามพยายามที่จะถวายงานเรามีความรู้สึกว่า ถ้ารักพ่อเราต้องทำงาน ถ้ารักพ่อเราต้องเอาความรู้ความสามารถที่ที่เรามีทั้งหมด มาถวายงาน ให้ชาติให้แผ่นดินครับ
ในฐานะนักดนตรีกอล์ฟยังชื่นชมในพระปรีชาสามารถด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า โดยเฉพาะดนตรีแจ๊สซึ่งทรงแสดงให้เห็นว่าไม่ควรตีกรอบในการทำงาน และนั่นก็เป็นสิ่งที่เขายึดเป็นแบบอย่างในการสร้างสรรค์บทเพลงของตนเอง และหลังจากนี้ก็จะขอใช้ความสามารถด้านดนตรีที่มีอยู่ สร้างสรรค์เพลงดีๆ เพื่อสร้างความจรรโลงใจให้กับตนเอง รวมถึงประชาชนไทยต่อไป
พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ไม่ได้มีเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ พระองค์ยังเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนนานาประเทศเพื่อสร้างสัมพันธไมตรีแล้วก็วางรากฐานความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นตราบจนปัจจุบันค่ะ ซึ่งหนึ่งใน ยี่สิบเก้า ประเทศที่พระองค์เสด็จไปก็คือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการสวนสนามของนักเรียนทหารที่ศึกษาจบหลักสูตร นักเรียนนายร้อยแห่งกองทัพบกฟิลิปปินส์ ที่วิทยาลัยทหารแห่งเมืองฟอร์ตเดอปิล่า ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศฟิลิปปินส์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ซึ่งการเสด็จไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศฟิลิปปินส์ในครั้งนั้น ทั้งสองพระองค์ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองบาเกียว ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงมะนิลา และได้เสด็จไปทรงเยี่ยมชมสถานที่สำคัญหลายแห่งในเมืองบาเกียว เช่นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ที่หมู่บ้านชาวพื้นเมืองเผ่าอาโบจัน เผ่าไอโกรอต ซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาเหมืองทอง และยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ ท่ามกลางการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ
My first encounter with Her Majesty the Queen was when she first visited the Philippines in nineteen sixty-three.
Uh, she came to Baguio. Baguio City is a northern city. It is the summer capital of the Philippines, north in the northern uh, part of the Philippines. And um, I was then an eighteen-year-old first year, first year college student at Saint Louis University when she came to visit the silversmith shop at that university. And, uh, I was one of those students that lined the road leading to the university to wave flags to welcome her. And of course, for someone who is, uh, meeting a, uh, a queen, you know, royalty for the first time, that was really, uh, worth an experience, you know, an unexplainable experience that will be cherished forever.
ติดตามชมภาพประทับใจเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศฟิลิปปินส์ได้ในรายการสารคดีเฉลิมพระเกียรติ สายธารพระราชไมตรีตอนบาเกียวเมืองงามในหุบเขา วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ค่ะ
พระราชกรณียกิจที่ในหลวงให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะคะก็คือเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำนั่นเองค่ะเพราะเป็นสิ่งจำเป็นต่ออาชีพกสิกรรมนะคะเพียวกิติพัฒน์จึงขอลงพื้นที่ที่จังหวัดนครนายกค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูชีวิตในวันนี้ของเกษตรกรในพื้นที่ที่เมื่อก่อนถูกน้ำท่วมทุกปีนะคะจนเรือกสวนไร่นาจมน้ำเป็นเดือนๆมานานค่ะแต่ปัจจุบันชีวิตพลิกฟื้นได้ด้วยพระเมตตาจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
สวัสดีครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับอีกหนึ่งผลผลิตจากน้ำพระราชหฤทัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งช่วยพลิกชีวิตครับชาวนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ต้องสูญเสียทรัพย์สินเรื่องสวนไร่นาไปกับเหตุการณ์น้ำท่วมในอดีตครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชลหรือชื่อเดิมว่าเขื่อนคลองท่าด่านซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านท่าด่านตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกถือว่าเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่มีความยาวที่สุดในโลกนะครับคือความยาวรวม สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตรความสูง เก้าสิบสาม เมตรรับน้ำที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผ่านน้ำตกเหวนรกลงสู่อ่างเก็บน้ำจุน้ำได้ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำนครนายกตอนบนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชดำริเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้กรมชลประทานวางโครงการและก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลขึ้นด้วยทรงเล็งเห็นถึงปัญหาน้ำท่วมที่ชาวนครนายกต้องประสบเป็นประจำเกือบทุกปีโดยเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปทรงวางศิลาฤกษ์วันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก่อนที่เขื่อนจะสร้างเสร็จสมบูรณ์และเริ่มกักเก็บน้ำได้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และต่อมานะครับเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานชื่อเขื่อนคลองท่าด่านว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ครับ
ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านดำริไว้เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับ
นะครับ ให้ปิดกั้นเขื่อนที่แม่น้ำนครนายกตรงนี้เพื่อกักเก็บน้ำไว้ให้กับจังหวัดนครนายกเพื่อบรรเทาอุทกภัยและก็ภัยแล้ง
ครับ ให้ท่านผอ.ช่วยเล่าเหตุการณ์น้ำท่วมก่อนที่จะมีเขื่อนแห่งนี้หน่อยฮะ
นครนายกนะครับเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างจะประสบปัญหาหลายๆด้านนะครับตั้งแต่ ในฤดูน้ำหลากน้ำก็จะท่วมมหาศาลนะครับท่วมในพื้นที่ แล้วก็น้ำก็ไหลลงทะเลไปเลยนะครับพอฤดูฤดูแล้งก็ไม่มีน้ำที่จะเก็บกักไว้ใช้เพื่อการเกษตรหรือเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับตรงนี้แหละครับ
ครับ
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรงมีดำริเพื่อจะช่วยจังหวัดนครนายกไม่ให้เกิดปัญหาอย่างนี้นะครับประกอบกับพื้นที่ดินของจังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นดินเปรี้ยวดินเปรี้ยวก็ต้องเอาน้ำเนี่ยไปชะล้างดินเปรี้ยวเพื่อให้ดินมันกลับมาสภาพคืนเป็นดินที่มันสามารถเพาะปลูกหรือทำการเกษตรได้นี่แหละครับคือ แนวคิดของพระองค์ท่านที่จะช่วยชาวจังหวัดนครนายกครับ
ก่อนที่จะสร้างเขื่อนนี้มีการสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านยังไงบ้างครับ
ครับเรามีการมาพูดคุยกับชาวบ้านที่ที่ถูกน้ำท่วมในพื้นที่นะครับ
ครับ
ประมาณ สามพันแปดสิบ ไร่ได้เข้ามาพูดคุยและทำประชาคมกันในส่วนของการที่เราจะก่อสร้างเขื่อน
ครับ
ไม่มีผู้คัดค้านต่อต้านครับเรามีการจ่ายค่าชดเชยที่ดินค่าต้นไม้ค่าปลูกที่อยู่อาศัยต่างๆจ่ายให้ครบ ราษฎรชาวบ้านก็พอใจครับในการที่ได้รับเงินไปแล้วก็ไปไปสร้างบ้านใหม่ไปทำที่ใหม่ในพื้นที่ที่ น้ำของเขื่อนขุนด่านส่งไปถึง
เรามาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านล่างเขื่อนกันบ้างนะครับว่าหลังจากที่มีเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ลุงเล็กประดิษฐ์สุมนทาเจ้าของโฮมสเตย์ที่อาศัยอยู่ด้านล่างเขื่อนขุนด่านปราการชลมาทั้งชีวิตแล้วด้วยน้ำเสียงและแววตาที่บ่งชัดถึงความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่เปรียบมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทำให้เขาและชาวนครนายกมีน้ำกินน้ำใช้และสร้างอาชีพเลี้ยงครอบครัวมาจนถึงทุกวันนี้ครับ คุณลุงเป็นชาวนครนายกแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคุณลุงเกิดที่นี่ครับที่
เกิดที่นี่เลย
ที่ตำบลหินตั้ง
ก่อนที่จะมีเขื่อนนี้คุณลุงทำอาชีพอะไรครับ
ทำสวนครับ
ทำสวน
สวนผลไม้จะมีมังคุดมีลองกองผลไม้หลากหลายมากเลย
ครับ ตอนนั้นผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้ดีอยู่แต่ว่ามันช่วงหน้าฝนเวลาน้ำท่วมมาพื้นที่ที่เรายืนตรงเนี้ยน้ำเวลาน้ำมาน้ำท่วมนี่ มิดหัวเลย
มิดเลย มิดหัวเลยครับ
ใช่ครับตรงเนี้ย
ฮะ
พอหน้าแล้งเนี่ยน้ำที่เห็นนี่ไม่มีมีแต่ก้อนหินเลย
ครับ
พอพอได้ยินข่าวว่าในหลวงท่านจะมาสร้างเขื่อน
ครับ
ตรงนี้นะครับ
คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างฮะ
โหรู้สึกภูมิใจมากเลยดีใจและภูมิใจมากเลย
ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้ำจะมาแบบไหนเราก็ไม่รู้เพราะเราเราไม่ได้สัมผัสตรงนั้น
ครับ
พอเขื่อนเสร็จปุ๊บนี่โอ้โหน้ำมีตลอดทั้งปีเลย
คือมาแบบนี้ตลอดเลย
นะครับ ใช่
เขื่อนนี้เขาจะเปิดปิดน้ำยังไงบ้างครับลุง
เขาจะเปิดปิดน้ำถ้าน้ำยังมีอยู่ตามธรรมชาติจะมีอยู่สองเส้นน้ำตกรองเส้นหนึ่งเขื่อนเส้นหนึ่งถ้าน้ำยังมีธรรมชาติอยู่ปุ๊บเนี่ยทางเขื่อนก็จะเก็บน้ำไว้ก่อนไว้ใช้ช่วงหน้าแล้งคือหลังจากมีเขื่อนเสร็จแล้วเรามองเห็นว่าเออน้ำมีตลอดทั้งปีปูปลาก็มีทั้งปีน้ำรดสวนผลไม้ก็สะดวกง่ายทุกอย่างดีหมดเลยเราก็เลยมาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวลักษณะที่เห็นแบบนี้เราก็ไม่ได้ทำจนหรูหราอะไรหรอกครับเราทำเราทำตามแนวพระดำริท่านท่านบอกว่าอยู่แบบพอเพียงเราก็ค่อยเติมไปที่เล็กน้อยแต่เราก็ไม่ได้เติมจนทำให้ธรรมชาติเสียหาย
ครับ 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 ครับผม ฮะ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง
ทำไมถึงทำโฮมสเตย์ครับ
เมื่อก่อนนี้เราไม่รู้จะคิดยังไงให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเอ่อที่บ้านเราได้แล้วก็มาเที่ยวที่สวนเราได้ก็เลยคิดว่าทำโฮมสเตย์เนี่ยทำให้คนเข้ามาพักก่อน
ครับ คือลุงคิดทำเองเลยหรือว่ามีใครมาสอนวิธีการทำ
มาคิดเริ่มต้นเองเลย
ทำเองคิดเอง
ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับ
อืม ก็คือเปิดบ้านให้กับนักท่องเที่ยวเข้าพัก
ครับ
แล้วก็เที่ยวชมผลสวนผลไม้เราก็ได้จากค่าที่พักไม่มากนัก
มีอะไรทุกอย่างบริการพร้อมหมด
เออ ใช่เขา
มีน้ำให้เล่นด้วย มาที่นี่ก็คือพักผ่อนหย่อนใจเต็มที่เลยนะครับแล้วคุณลุงมีคำสอนอะไรของพ่อหลวงที่คุณลุงจำขึ้นใจเอามาปฏิบัติใช้บ้างครับ
ใช่ครับใช่ครับ เชื่อเธอว่าทำอะไรแล้วแต่เนี่ยทำแบบพอเพียงเชื่อเลยนะว่าทำแบบพอเพียง
ครับ
ทำแบบตามรอยพ่อที่เขาสั่งสอนมา รับรองว่าไม่มีไม่มีจนแน่นอน
ครับ
เชื่อเถอะไม่มีจนแน่นอนค่อยๆไปอย่างพอเพียงอย่างมีสติ
ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลและพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่ เก้า จึงทำให้ชาวนครนายกมีน้ำใช้ในหน้าแล้งและน้ำไม่ท่วมในหน้าฝน อีกทั้งยังมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ตอนนี้พร้อมแล้ว อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงที่นี่ทั้งทีอยากจะลองลงไปเล่นแล้วด้วย มาดูกันเลยดีกว่าครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ